หลังจากมีการยืนยันชัดเจนว่าแอลจีเรียเป็นชาติแรกที่มีการตกลงทำสัญญาซื้อขายซู ห้าสิบเจ็ด ขณะเดียวกันมีรายงานนะครับว่ารัสเซียยื่นข้อเสนอผลิตเครื่องบินซู ห้าสิบเจ็ด รุ่นทันสมัยที่สุดในอินเดีย สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตสถานการณ์ข่าวสารแวดวงสงครามแวดวงการทหารนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสังคมโลกเราในปัจจุบันท่านผู้ฟังครับหลังจากที่มีรายงานในเรื่องของการมา แสดง การแสดงเครื่องบินนะครับที่อินเดียแอร์โชว์เมื่อวันที่ สิบถึงสิบสี่ กุมภาพันธ์ที่กำลังจะผ่านไปนี่แหละครับที่รัสเซียนะครับนำเครื่องบินซู ห้าสิบเจ็ด นำมาแสดงซึ่งก่อนหน้านี้รัสเซียมีการไปแสดงเครื่องบินซู ห้าสิบเจ็ด บินโชว์ที่งานจูไห่แอร์โชว์ที่ประเทศจีนเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาและหลังการไปโชว์แสดงเครื่องบินที่จีนครั้งนั้นนะครับรัสเซียก็ประกาศว่าได้รับออเดอร์แรกในการขายเครื่องบินซู ห้าสิบเจ็ด ท่านผู้ฟังครับลูกค้ารายแรกตอนนี้มีการเปิดเผยออกมาแล้วนะครับว่าลูกค้ารายแรกมีการยืนยันชัดเจนแล้วนะครับว่าแอลจีเรียเป็นประเทศแรกนะครับที่มีการยืนยันการสั่งซื้อเครื่องบินรบสเตลท์ซู ห้าสิบเจ็ด ฟอลคอนของรัสเซียซึ่งถือว่าเป็นลูกค้าชาติแรกนะครับมีการเปิดเผยที่งานแสดงเครื่องบินโชว์ที่อินเดียล่าสุดนี่แหละครับท่านผู้ฟังครับแอลจีเรียเป็นชาติแรกที่มีการซื้อเครื่องบินซู ห้าสิบเจ็ด จำนวนตามรายงานเลยครับมันอาจจะสูงถึง สิบสี่ ลำซึ่งถือว่าเป็นการเปิดศักราชครั้งแรกของเครื่องบินซู ห้าสิบเจ็ด ของรัสเซียหลังจากที่เริ่มมีทำการผลิตตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง และในปี สองพันยี่สิบห้า นี่แหละครับดูเหมือนว่ารัสเซียนั้นก็ยืนยันแล้วนะครับว่าทางบริษัทผู้ผลิตนี่แหละครับจะมีการส่งมอบเครื่องบินเครื่องแรกนะครับรุ่นส่งออกให้กับ ชาติต่างๆที่มีการจัดซื้อแอลจีเรียก็จะเป็นชาติแรกที่จะได้รับเครื่องบินซู ห้าสิบเจ็ด นะครับในปี สองพันยี่สิบห้า นอกจากนี้มันยังมีรายงานนะครับว่ารัสเซียตอนนี้ยื่นข้อเสนอ ในการผลิตเครื่องบินขับไล่ซู ห้าสิบเจ็ด รุ่นทันสมัยที่สุดในอินเดียข้อเสนอนั้นเกิดขึ้นแต่ดูเหมือนว่ามันยังไม่มีการ รายงานเป็นทางการมีการรายงานนะครับว่าเจ้าหน้าที่ของ เครื่องบินซู ห้าสิบเจ็ดนี่นะครับมีการพูดคุยกับทางฝั่งอินเดียนะครับว่าถ้าเผื่ออินเดียเนี่ยนะครับยืนยันการสั่งซื้อตกลงการสั่งซื้อนี่นะครับอาจจะมีการผลิตเพิ่มลายการผลิตที่อินเดียท่านผู้ฟังครับรัสเซียยื่นข้อเสนอเปิดสายการผลิตซูคอยซู ห้าสิบเจ็ด ฟอลคอนนี่แหละครับซึ่งเป็นเครื่องบินขับไล่ สเตลรุ่นทันสมัยที่สุดของรัสเซียในแดนภารตะเพื่อส่งมอบประจำการให้กับกองทัพของอินเดีย อินเดียตอนนี้กำลังมีความกดดันอย่างหนักในเรื่องของการที่จีนนะครับซึ่งเป็นคู่แข่งคนสำคัญในภูมิภาคนี้มีการเร่งพัฒนาและก็ประจำการเครื่องบินรบรุ่นที่ห้าเป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้นอินเดียจึงต้องมีความจำเป็นในการที่จะนำเครื่องบินมาประจำการให้ทันสมัยครบฝูงตามที่ความต้องการ ปัจจุบันนั้นมีความต้องการเครื่องบินนะครับจำนวน สี่สิบสอง ฝูง แต่มีอยู่ปัจจุบัน สามสิบเอ็ด ฝูงนะครับ และก็เครื่องบินกำลังจะมีการปลดประจำการหรือว่าหมดอายุ เพราะฉะนั้นอินเดียเลยเป็นประเทศที่ต้องจัดหาเครื่องบินอย่างเร่งด่วน รัสเซียนั้นถือว่าเป็นผู้ผลิตอาวุธและก็เป็นผู้ขายรายใหญ่ให้กับอินเดีย ท่านผู้ฟังครับ ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมานั้น รัสเซียถือว่าเป็นซัพพลายเออร์สำคัญของอาวุธของฝั่งอินเดีย ซึ่งความการกระชับความสัมพันธ์ของประเทศที่เกิดขึ้นตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานี่นะครับ มันนำมาซึ่งความสัมพันธ์ในเรื่องของการค้าขายอาวุธ อินเดียนั้นถือว่าเป็นชาติหนึ่งชาติสำคัญในการที่ให้ความร่วมมือกับรัสเซีย โดยเฉพาะในเรื่องของการซื้อขายน้ำมัน การซื้อขายอาวุธ ระบบป้องกันภัยอากาศส่วนใหญ่ของอินเดียเนี่ยนะครับ อย่าง เอส สี่ร้อย นั้น อินเดียถือว่าเป็นประเทศที่ซื้อมากที่สุด เป็นผู้เล่น เป็นผู้ซื้อรายใหญ่ที่สุดของระบบป้องกัน เพราะนั้นการซื้อเครื่องบินของ รัสเซียเพิ่มเติมในรุ่นของ ซู ห้าสิบเจ็ด นี่แหละครับ มันก็จะเป็นการตอกย้ำความสัมพันธ์ และก็อาวุธโครงสร้างอาวุธของรัสเซียที่จะเน้นหนักในการที่จะใช้งานกับเครื่องบิน หรือว่าอาวุธของทางฝั่งรัสเซียก่อนหน้านี้ลายผลิตที่มีการผลิตอยู่ก็จะเป็น ซู สามสิบ นะครับ เอ็ม เค ไอ นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นที่ รัสเซียนี่แหละครับ ให้ลายเส้นในการผลิตที่อินเดีย เพราะว่าจำนวนการผลิตที่ตามการสั่งซื้อ สามร้อยห้าสิบ ลำนี่นะครับ ตอนนี้มีประจำการในรัสเซีย มีประจำการในอินเดียแล้ว สองร้อยหกสิบ ลำ เพราะถ้าเผื่อมีการจากการสั่งซื้อ ซู ห้าสิบเจ็ด นี่เลยครับ อาจจะใช้ลายผลิตของ ซู สามสิบ นี่เลยครับ ในการเพิ่มลายการผลิต ท่านผู้ฟังครับ โฆษกบริษัท โรโซโบรอนเอ็กซ์พอร์ตนี่แหละครับ ซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจส่งออกอาวุธขนาดใหญ่ของรัสเซียให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนที่งานอินเดียแอร์โชว์นี่แหละครับ ในเรื่องของโครงการผลิตเครื่องบินขับไล่ซู ห้าสิบเจ็ด อาจเริ่มได้ภายในปีนี้หากรัฐบาลอินเดียรับข้อเสนอของมอสโก ซึ่งกระทรวงกลาโหมอินเดียนี่นะครับ ยังไม่ออกมาให้ความเห็นใดๆ ในเรื่องของข้อเสนอของรัสเซียนะครับ แต่แหล่งข่าวในอุตสาหกรรมอาวุธของรัสเซียนี่แหละครับ รายงานนะครับว่า รัสเซียได้ยื่นข้อเสนอแบบไม่เป็นทางการระหว่างการพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลอินเดียซึ่งผู้แทนจากบริษัทนี่แหละครับ ซึ่งเป็นบริษัทต่อต้านอากาศยานของอินเดียนี่แหละครับยัง ยังอยู่ในความตัดสินใจนั่นก็คือบริษัท ฮินดูสถานนะครับแอโร แอโรนิวออติกนะครับซึ่งเป็นบริษัทในความควบคุมด้านอวกาศของอินเดียตอนนี้ก็ยังไม่มีการพูดคุยหรือว่าตกลงอย่างเป็นทางการแต่ข้อเสนอหลักๆของรัสเซียที่จะมีการผลิตซูห้าสิบเจ็ดในอินเดียนี่นะครับสิ่งสำคัญที่มันเกิดขึ้นถ้าเผื่อมีการผลิตในอินเดียนี่แหละครับมันจะลดปัญหาในเรื่องของการ sanction เพราะว่าการจะผลิตอินเดียนี่แหละครับมันจะสามารถจัดหาอาวุธอุปกรณ์ต่างๆได้ง่ายกว่าที่จะผลิตในรัสเซียเพราะว่ารัสเซียปัจจุบันนั้นยังอยู่ได้รับผลกระทบจากการ sanction ท่านผู้ฟังครับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นที่อินเดียต้องเร่งในการจัดหาเครื่องบินรบ stealth รุ่นที่ห้านี่แหละครับเพราะว่าจีนตอนนี้กลายเป็นชาติที่มีเครื่องบินรบในภูมิภาคนี้มากที่สุดไม่ว่าจะเป็น เจ ยี่สิบ เจ สามสิบห้า นี่แหละครับ เจ ยี่สิบ นั้นถือเป็น stealth ตัวแรกที่ ดูเหมือนลักษณะกับ เอฟ ยี่สิบสอง Raptor และจีนนั้นก็นำมาใช้งานประจำการที่ฝูงบินและ เจ สามสิบห้า กำลังอยู่ในขั้นตอนการผลิตและน่าจะมีการประจำการในอีกไม่กี่ปีต่อจากนี้ไปเพราะนั้นมันก็เลยกลายเป็นความกดดันของทางฝั่งอินเดียนี่แหละครับต้องจัดหาเครื่องบินรบมาประจำการเพราะถ้าเผื่อเปิดสายการผลิตเต็มรูปแบบในอินเดียนี่แหละครับรัสเซียบอกว่าจะถ่ายทอดเทคโนโลยีอย่างเต็มรูปแบบและให้ความมั่นใจว่ากระบวนการผลิตจะไม่ได้รับผลกระทบจากมาตรการ sanction ใดๆของชาติตะวันตกท่านผู้ฟังครับก่อนหน้านี้นี่นะครับการที่เครื่องบินของทั้งทางฝั่ง รัสเซียก็คือซูห้าสิบเจ็ดและก็เครื่องบิน เอฟ สามสิบห้า Lightning ทู ของอเมริกา Lockheed Martin ที่มีการจัดแสดงบินโชว์ที่อินเดียนี่แหละครับซึ่งการมาครั้งนี้นั้นอเมริกานั้นก็ต้องการที่จะแย่งชิงส่วนแบ่งการตลาดของเครื่องบินรบที่อินเดียนั้นมีการไปพึ่งพาทางฝั่งของ รัสเซียเป็นจำนวนมากขณะเดียวกันอินเดียก็กลายเป็นอีกชาติหนึ่งที่ไม่ได้รับผลกระทบจากมาตรการการ sanction ที่เกิดจากฝั่งอเมริกาเพราะว่าอินเดียนี่แหละครับเรียกว่าเป็นคู่ค้าของทั้งอเมริกาและก็รัสเซียคือเหยียบเรือทั้งสองแคมและก็กลายเป็นอีกชาติหนึ่งที่ไม่มีไม่มีการ sanction ในการซื้ออาวุธจากรัสเซียปกติแล้วนะครับบริษัทใดหรือว่าประเทศใดถ้าซื้ออาวุธจากรัสเซียนี่แหละครับมันก็จะถูกมาตรการ sanction จากทางฝั่งของอเมริกาท่านผู้ฟังครับเมื่อปีที่แล้วนี่นะครับรัสเซียได้ส่งซูห้าสิบเจ็ดไปร่วมงานที่จูไห่แอร์โชว์และก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นในการที่รัสเซียเนี่ยครับสามารถขายเครื่องบินซูห้าสิบเจ็ดได้ ก่อนหน้านี้อินเดียก็เคยมีแนวทางในการที่จะพัฒนาร่วมกันเครื่องบินซูห้าสิบเจ็ดแต่ดูเหมือนสัญญาถูกยกเลิกไปในปี สองพันยี่ สองพันสิบแปด และครั้งนี้ถ้าเผื่อมีการลงนามเซ็นสัญญากันอีกครั้งหนึ่งนี่นะครับมันก็จะเป็นครั้งที่สองที่ อินเดียจะเปิดสายการผลิตซึ่งอาจจะใช้สายการผลิตซู สามสิบ เอ็ม เค ไอ ที่ยังมีการผลิตซูเครื่องบินรัสเซียอยู่ในปัจจุบันท่านผู้ฟังครับนอกจากนี้นอกจากการที่รัสเซียสามารถขายเครื่องบินซู ห้าสิบเจ็ด ได้เป็นประเทศแรกให้กับแอลจีเรียและอินเดียอาจจะกลายเป็นชาติที่สองถ้าเผื่ออินเดียตกลงในข้อเสนอของรัสเซียมันจะมีรายงานนะครับว่าตอนนี้รัสเซียมีการเพิ่มกำลังผลิตในเรื่องของเครื่อง ขีปนาวุธ เค เอช หกสิบเก้า ซึ่งถือว่าเป็นขีปนาวุธสำคัญของเครื่องบินซู ห้าสิบเจ็ด มันมีรายงานจากทางฝั่งสื่อของรัสเซียนี่เลยครับว่า บอริส ออนโนซอฟนะครับ ซี อี โอ ของบริษัท เจ เอส ซี Tactical Missile Corporation นี่เลยครับรายงานนะครับว่ารัสเซียบริษัทของเครื่องบริษัทผลิตอาวุธของเขานี่เลยครับจะมีการเพิ่มกำลังผลิตเครื่องอาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหารโดยเฉพาะขีปนาวุธ เค เอช ห้าสิบเก้า จะมีการเพิ่มกำลังผลิตคนงานจาก หกหมื่น คนนี่เลยครับกลายเป็น เก้าหมื่น คนและก็จะมีการจ้างงานในเรื่องของ คนที่สามารถใช้เครื่องจักรหรือ ซี เอ็น ซี ได้นี่เลยครับจำนวนค่าจ้างมันอาจจะสูงถึง สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก ดอลลาร์ต่อเดือนท่านผู้ฟังครับในเรื่องของการเพิ่มกำลังผลิตอาวุธ เค เอช ห้าสิบเก้า นี่เลยครับซึ่งถือว่าเป็นอาวุธสำคัญของเครื่องบินซู ห้าสิบเจ็ด เพราะว่ามันจะไป ใส่ไว้ในช่องของ เก็บอุปกรณ์ขีปนาวุธของซู ห้าสิบเจ็ด ได้พอดีเพราะนั้นการเพิ่มกำลังผลิตของ เค เอช ห้าสิบเก้า นี่เลยครับ มันก็จะสอดคล้องกับปริมาณของเครื่องบินรบซู ห้าสิบเจ็ด ที่กำลังมีขายกันและก็จะมีการเพิ่มรายการผลิตที่อินเดียการเพิ่มขึ้นของคนงานจาก หกหมื่น คนเป็น เก้าหมื่น คนนี่แหละครับหลักๆแล้วมันก็จะไปเพิ่มในเรื่องของการผลิตชุด คิดระเบิด ยู เอ็ม พี เค ที่ไปใช้กับระเบิดตระกูลแฟบรวมถึงมีการไปเพิ่มกำลังผลิต เค เอช หกสิบเก้า นี่แหละครับเพื่อขยายแนวทางในการขายอาวุธให้มันสอดคล้องกับการขายเครื่องบินซู ห้าสิบเจ็ด ซึ่งดูเหมือนเป็นการพัฒนาการล่าสุดที่รัสเซียตอนนี้มีการเพิ่มยุทธศาสตร์สำคัญนี่แหละครับในการปรับปรุงกำลังผลิตเพิ่มรายการผลิตเพื่อจะทำให้กลยุทธ์ของรัสเซียนี่นะครับในเรื่องของการที่มีแนวทางการวางกำลังสะสมอาวุธยุทโธปกรณ์เพื่อใช้ไว้ใช้ในโอกาสต่อไปเพราะฉะนั้นการเพิ่มกำลังผลิตของอาวุธ เค เอช หกสิบเก้า นี่นะครับมันจะเป็นการเสริมสมรรถนะเสริมความสามารถของเครื่องบินรบซู ห้าสิบเจ็ด ในการเพิ่มขีดความสามารถในการทำตลาดของรัสเซียของเครื่องบินรบซู ห้าสิบเจ็ด ในปัจจุบันท่านผู้ฟังครับสถานการณ์ที่รัสเซียตอนนี้เริ่มที่จะมีการขายอาวุธได้มากขึ้นเพิ่มโรงงานผลิตอาวุธมากขึ้น สะสมอาวุธได้มากขึ้น เพราะว่าการเจรจาถ้ามันเกิดขึ้นกับทรัมป์เนี่ยแหละครับถ้ามันประสบผลสำเร็จมาตรการการ sanction นี่แหละครับมันจะเป็นข้อได้เปรียบอีกข้อหนึ่งที่รัสเซียจะสามารถใช้ในการสะสมอาวุธยุทโธปกรณ์เป้าหมายในการยุบยุโรปนั้นมันก็คงจะกลายเป็นเป้าหมายที่ปูตินนั้นยังติดไว้ในหัวและยังต้องการที่จะไปให้ถึงในเป้าหมายต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นมันก็มีรายงานจากประเทศต่างๆในแถบบอลติกนะครับแถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียนแถบทะเลบอลติกแถบแถวนอร์ดิกขึ้นไปนี่นะครับฟินแลนด์สวีเดนจึงมีการออกข่าวอยู่ตลอดเวลาตอนนี้ในเรื่องของการป้องกันเพิ่มกำลังทหารเพื่อต่อต้านการรุกรานของรัสเซียจากการที่รัสเซียเริ่มจะมีการผลิตอาวุธผลิตเครื่องบินเพิ่มการผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆเพื่อสะสมกำลังพลกำลังอาวุธนะครับซึ่งยุโรปนี่แหละครับก็ต้องเตรียมตัวนะครับเพราะว่าการยุติสงครามรัสเซียยูเครนนั้นไม่ใช่การยุติสงครามที่อาจจะเกิดขึ้นในการที่รัสเซียจะบุกยึด
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ